ต้องบอกเลยครับว่าสิ่งที่กำลังจะพูดถึงนั้นมันค่อนข้างน่าเหลือเชื่อมากเลยครับ แต่ทว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วสำหรับวงการฟุตบอล ซึ่งเรื่องดังกล่าวครับมันก็คือการที่เซบาสเตียนมินเยกุนซือของทีมชาติเฮติ เขาไม่เคยเหยียบเท้าเข้าประเทศอย่างเฮติมาก่อน แต่เขาครับสามารถคุมทีมชาติชาตินี้ผ่านรอบคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นู่นเลยแหละครับ ทางด้านของเซบาสเตียนมินเยเทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศสวัย ห้าสิบสอง ปีครับ เขาถูกแต่งตั้งให้เป็นโค้ชของทีมชาติเฮติ ตั้งแต่เมื่อ สิบแปด เดือนก่อน แต่เนื่องจากปัญหาภายในประเทศเฮติครับทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปทำงานในประเทศ ซึ่งมีประชากรราวๆ สิบสอง ล้านคนได้ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นครับ นับตั้งแต่เหตุแผ่นดินไหวตั้งแต่ปี สองพันสิบ เฮติก็เจอกับความวุ่นวาย เพราะเจอกับเหล่าบรรดากลุ่มติดอาวุธครับ ยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองหลวงอย่างปอร์โตแปรง ซึ่งจากปัญหาทั้งหลายครับทำให้ทีมฟุตบอลชายชุดใหญ่ของทางเฮติ ต้องลงทำการแข่งขันเกมเหย้าที่กือราเซาเกาะประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ห่างออกไป แปดร้อย กิโลเมตร แต่อย่างไรก็ตามครับ นั่นกลับไม่ใช่ปัญหาในการคุมทีมของมินเย่เลย พอเขาสามารถพาทีมจบเป็นแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ เหนือทีมชาติฮอนดูรัส คอสตาริกา และนิการากัว และเตรียมที่จะลุยเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก ที่ทางแคนาดา สหรัฐอเมริกา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ ซึ่งทางด้านของมินเย่ครับ เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางเลกิฟส์สื่อในประเทศบ้านเกิด ถึงสาเหตุที่ไม่เคยไปยังเฮติว่า เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะทำแบบนั้น เพราะมันอันตรายเกินไป ปกติผมจะอยู่อาศัยในประเทศที่ทำงาน แต่กับเฮติ ผมทำแบบนั้นไม่ได้ มันไม่มีเที่ยวบินนานาชาติไปลงจอดที่นั่น เซบาสเตียนมินเย่กุนซือทีมชาติเฮติกล่าว ทั้งนี้ครับที่ผ่านมามินเย่เขาเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติแคเมรูนในศึกเวิลด์คัพครั้งก่อน แต่การย้ายมาคุมเฮติครับ เขาต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับนักเตะท้องถิ่นเฮติ โดยได้ทำการติดต่อโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่สมาคมฟุตบอล โดยสมาคมฟุตบอลจะให้ข้อมูล และเขาจะจัดการทีมจากระยะไกล ผู้เล่นชุดปัจจุบันของทีมชาติเฮติส่วนใหญ่ล้วนเป็นแข้งจากนอกประเทศ ซึ่งนำโดยชองริสเนอร์เบเลกาดแนวรุกจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอกจากนี้ครับมินเย่ยังเตรียมโน้มน้าวให้วิลสันอิซิดอร์หัวหอกชาวฝรั่งเศสของซันเดอร์แลนด์ผันตัวมารับใช้ทีมชาติเฮติ ตามสัญชาติบรรพบุรุษของตัวเขาอีกด้วยแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ